เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันนางสาววัลลีคนไว ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านโนนสวาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร สอนในรายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จะเห็นได้ว่าภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งความรู้ เทคโนโลยี การสื่อสารด้านต่างๆ ข้อมูลเหล่านี้ล้วนแล้วมีความสำคัญกับการตัดสินใจและการดำเนินชีวิต หากนักเรียนได้รับข้อมูลแล้วไม่ได้นำมาวิพากษ์วิจารณ์ อาจส่งผลให้ไม่ได้รับประโยชน์จากข้อมูลเหล่านั้น ดังนั้น การพัฒนาเยาวชนในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะต้องมุ่งส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะ สาม อาร์ แปด ซี ควรจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่พัฒนาทักษะการสูงการคิดขั้นสูงของผู้เรียน จะสังเกตได้ว่าการจัดการเรียนการสอนในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้การเรียนของนักเรียนมีการเรียนรู้ที่ไม่เต็มที่ นักเรียนเสียโอกาสในการเรียนรู้ ส่งผลให้พัฒนาการในช่วงวัยของนักเรียนสูญเสียไปด้วย เกิดภาวะถดถอยทางการเรียน การเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ควรเน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกคิด ลงมือปฏิบัติได้ด้วยตัวเอง แก้ไขปัญหาในสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบันได้ ให้ผู้เรียนได้รู้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงในสังคมโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่การจัดการเรียนรู้ของครูในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านโนนสวาท พบว่าครูจะยึดหนังสือเรียนแบบฝึกสำเร็จรูป นักเรียนเคยชินกับการเป็นผู้รับมากกว่าการเป็นผู้แสวงหาความรู้ นักเรียนไม่รู้จักค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตัวเอง ขาดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ ไม่สามารถประยุกต์ความรู้ได้ ไม่รู้จักวิธีการแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ และครูผู้สอนยังใช้หนังสือเรียนเป็นหลัก ซึ่งไม่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการคิด และการแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ นักเรียนขาดทักษะการคิดในการแก้ปัญหาน้อย แสดงพฤติกรรมที่ขัดแย้งกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากการศึกษาเรื่องทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ จะเห็นว่าเป็นเรื่องที่สามารถวางรากฐานพัฒนาทักษะการคิด กล้าแสดงออก กล้าพูด กล้าแสดงความคิดเห็น หาข้อสรุปได้ด้วยตัวเอง เป็นสิ่งที่ช่วยให้นักเรียนมีความสามารถในการประเมินปัญหา สามารถตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆได้ โดยไม่รู้สึกคล้อยตามในสถานการณ์นั้น ส่วนรูปแบบการสอนตามแนวคิดจิตตปัญญาศึกษา เป็นรูปแบบการพัฒนาคุณลักษณะภายในที่ถาวรของผู้เรียน เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เปิดรับความหลากหลายทางความคิด ส่งผลให้ผู้เรียนเข้าใจตนเอง เคารพในการแสดงความคิดเห็นของคนอื่น ดิฉันในฐานะครูผู้สอน จึงได้นำรูปแบบการสอนตามแนวคิดจิตตปัญญาศึกษา มาร่วมกับการพัฒนาทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ มาจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องปัจจัยสี่นี้ดีจริงนะ เพื่อพัฒนาความรู้ ทักษะกระบวนการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน ที่ต้องการให้ผู้เรียนได้รู้จักตั้งคำถาม วิเคราะห์ วิพากษ์ วิจารณ์ ร่วมแสดงความคิดเห็น รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ได้ให้ข้อมูลย้อนกลับ เน้นปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนในการทำงานกลุ่ม เน้นกิจกรรมที่เป็น Active Learning สามารถเชื่อมโยงความรู้เดิมเข้ากับความรู้ใหม่ได้ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ ครูได้กำหนดประเด็นปัญหาเรื่องการวิพากษ์ในจดหมายการเรียนรู้ ได้แก่ จดหมายการเรียนรู้จากรถตู้ จดหมายการเรียนรู้จากใบตอง จดหมายการเรียนรู้จากมูมู และจดหมายการเรียนรู้จากโตโน่ ให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมกลุ่ม วิพากษ์ในประเด็นที่กำหนด ผู้เรียนเข้าถึงเนื้อหาได้ เพราะเป็นเรื่องที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมเข้าสู่ประสบการณ์ใหม่ นำเสนอผลงาน ตอบคำถาม และแสดงความคิดเห็นได้อย่างถูกต้อง ซึ่งการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกระบวนการ พี แอล ซี ของโรงเรียนบ้านโนนสวาท เพื่อร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องของแผนการจัดการเรียนรู้ พร้อมนำข้อเสนอแนะไปปรับปรุงแก้ไข ทำให้เกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ก่อนจะนำไปใช้สอนจริง เพื่อให้พัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ สอดคล้องกับเป้าหมายของการจัดการศึกษาค่ะ ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ